กดให้หน่อยค่ะ ไป จับปลากัน
เฮ้ย
ไม่ต้องตาม ไม่ต้องมาตาม ไปจับปลาไปจับปลา
เฮ้ย
ไหนเฮียแป๊ะบอกจะไปจับปลาลุงโดงบอก
โอ้ยกระโดดมันไม่ไป
โอ้โห แล้วดูก็แบบเฮ้ยพอรู้เราวิ่งเลยกระโดดเลย รูดปิดร้านเลยอ่ะ อ๋อเขาเข้ารูนี้อ่ะอ๋อรูนี้ที่เขาเปิดอ่ะ
อืมใช่ อภัยให้แล้ว
อ๋ออภัยแล้ว นั่นแหมกระบุนติดตาม
เดินนำหน้าเลย
แล้วมัน วิ่งทันเลยนะ ไปไป
ได้ไปกินแล้ว10 กว่าตัวไม่เสียแรงแล้ว
ได้ปลาอะไรไปมั่งอ่ะ
ปลาสลิดกับปลาหมอมั้ง
อ๋อก็โอเคดูนะ อ้าวอันนี้ขุดใหม่แล้วเด้อมันไม่ได้ออกมาดู
ใช่นี่
เราเป็ดยังอยู่ดีเนาะ
นี่ขุดรอบเนี่ย
อืม ไม่ ตามมา ว้าวอ๋อบ่อนี้ โอเค ไป ดำกับอีแดง ผ่านล่ามาแล้ว หุยดอกไม้อ่ะ เก็บได้ไหม เดี๋ยวรอให้มันสูงอีกหน่อย อ๋อวันนี้เห็นลุงแป๊ะต้มอยู่ว้าว อ๋อ ใส่เครื่องวิทน้ำนี้ ปึ๊บ จะลงนะครับปึ๊บ ยังไม่ได้จักโต
อีกเยอะแล้วเนี่ย เพราะว่าขี้ตะไคร่มันไปกบอยู่อะ
ก็ทำร่องน้ำให้มันไหลลงมาทีมันจะได้
ร่องน้ำก่อน
ขูดขูดขูดแล้วเวลานั้นน่ะที่เรน
ดูหาไหมอยู่นู้นแหละอย่าชีพเราไปให้
แต่ตรงนู้นมีไหมอ่ะปลามีไหม
มีแอ่งอยู่นะเมื่อเช้านี้ชน
สลิด
10 กว่าตัว
สลิดเดี๋ยวปลาข้อใหญ่ต้มยำ
โอ้ยาก
อย่าแต่ซื้อแอ่งเราไม่ได้แอ่งเรา วิทย์มาคืนหนึ่งแล้วเพิ่งแห้ง
<laughs> อันนี้เยินได้ใช่ไหมไม่ล่มนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวได้บลืดลงไป
อย่าลงไปลึก ลงไปลึกแล้วดูดนะเฮ้ยมายังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมายังไงเนี่ย
ไม่ต้องโดนลงมาเลย
ที่มาทำไมมึงอยู่เฉยๆไปดูเขาเฉย
กองเชียร์เต็มเลย <laughs> คนทำอยู่คนเดียว
ๆนี่หมามันก็
ใครก็ไม่กล้าลงกลัวเลอะ
นะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆดูที่เขาทำอะไรกันไปดูดิอันนี้ป๋า
ใบไผ่ถ้าไหลลงไปมีเฮเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยววิเสร็จเดี๋ยวเอาอีกบอลนึง
ไหนมีอีกบ่อหนึ่งเหรอ
นี่ไง
มีปลาเปล่าอันนั้นอะ
ไม่รู้ไม่มีใครดู
ผักมันเยอะ
บ่อให้เป็ดใช่ไหมเนี่ยก็โลลงไปบุ้ง
ยืนเขาเลยอ่ะ
อ๋อ
ไปตอนนี้
เย็นแล้วใช่ไหมกองเชียร์ไม่ต้องตามมาเลย หนูยังไม่เห็นปลาจักโต เห็นปลาสลิดเมื่อกี้หยับโยนในตัวหนึ่งใช่ไหม
ฟ้าเขาไปแบบ ตัว
มันก็ไปกินตี
ไม่ได้
แล้วหมาผมรอกินแล้ว
ไหนยังไม่เห็นเลยตาภาพอะ
ในโคนนั่นแหละ
ซุกอยู่เนี่ยไปก่อนได้ตั้ง5 ตัว มีก่อนได้5 ตัว
น้ำยังสูงอยู่เลย
มันมีตัวไอ้รากพวกเนี้ย กักน้ำไม่อยู่
มาทำไม
เดี๋ยวเผื่อเจอแว่นไหมเมื่อเช้านี่แว่น
นี่มันก็จะกินนู่นกินนี่รู้
วันไหน
ไม่มีอะไรให้กิน
ดูนี่เฮ้ยมันโผล่มาหายใจเฮ้ย
อะไร ปลาช่อน
สลิด
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งจับเป็นตัวหนึ่ง โชว์เลยโชว์เลย
โอ้ย เยอะเลยว่าเฮ้ยมันโผล่มาหายใจวะ
แกเอามือดึงผักอย่างเดียวมันก็เห็นตัวมันหัวแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยมันโผล่มาหายใจ
ไม่เอา
หน้าไปแล้วหัวมันก็จะนอนแปะ
ไหนโชว์มาที่ตัวหนึ่งอ่ะ มันไม่คุดไก่แล้วสลิดอ่ะ
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ได้
โชว์ให้หนูดูหน่อย
โชว์หน่อยแล้วก็ใส่สวิง
เร็วๆขอคอนเทนต์หน่อย
อุ้ยนี่ไงดีอยู่ตรงนั้นน่ะ
เตรียมนะ เตรียมนะเฮ้ยเยอะเลยเนี่ย
ไม่มีแล้ว
มันโผล่จมูกหายใจเฮ้ย
โอ้ถ้าได้ปลาสลิดก็คุ้มแล้ว
เอ้ยตัวใหญ่เนี่ย
10 20 ตัวก็โอเคแล้ว
เอาขอคอนเทนต์หน่อย
เห็นเลย
ยกโชว์หน่อยดิโอ้
เฮ
โยนขึ้นไปดิ้ โยนขึ้นไป
เอาอีกก็เจออีกก็น่าเจอเรื่อยเรื่อยก็เอาสักถุงนึงอ่ะ
แล้วจับจอกออกจับจอกออกเอามือจับจอกโยนขึ้นไปบนนู้นแล้วก็ตุ้ม
แล้วถึงจุก
หาคนภาคเพียบ
นั่นเรามอง
อุ้ย
ฮะลุงโดงบอกแหมมึงภาคกันเพียบเลยมึงลงมามึงลงมา
ไม่เอาไอ้นั่นคู่เนี่ยเอาว่าเดี๋ยวคู่เอาหยิบไว้นั่นให้ อะไรว่าไอ้จิ๊บว่าไก่อ่ะ พูดออกอ่ะ
ตู้นี้ไม่ได้เว้ย
ฮะ
ตู้นี้ไม่ได้เสีย
ดีกว่า
ดูร่างกายดีกว่าพี่ดง เพราะมันเอาน้ำออกได้ อันนี้ใช้แรงเยอะกับพี่ดง
เหรอ
เอามาเดี๋ยวหยิบให้ ลองดู
อยู่ในรถ
โอ้ย
เมื่อกี้มันเห็นเราแล้วมันตกใจมันทุบลง มันโผล่มาหายใจ
จะทำอะไร จะมาทำอะไร
มันโผล่มาหายใจ
อ้าวอยู่ในรถไม่ใช่สามง่ามเหรอ โชว์ด้วย โชว์ด้วย โอ้ ปลาสลิดใช่ไหม โอเคเลย
โยนมาไกลหน่อย แล้วตรงไม้ถึงไหม โอ้โห แรงดีเว้ย แรงดีเว้ย
ผมอยู่ข้างๆ เขาเจอตัว
เออ ไอ้กินของแป๊ะว่ะ นี่กระดุกกระดุก เอาเลย
กระดุกกระดุกสลิดทั้งนั้นเลย
เยอะเยอะ แต่คราวนี้ว่ามันไม่มีผู้ช่วย
คนพากย์เพียบเลย คนพากย์เต็มไอ้นี่เลย
มันขุดดินอยู่เว้ย เออ นั่นแหละมันขุด เดี๋ยวเพิ่งกระตุกให้ไล่น้ำก่อน
ต้องแหวกให้มันมา
ไล่น้ำก่อน
ต้องแหวกให้มัน
ตุ่มมันอยู่ข้างๆ มือ
เออ มันกระดุกกระดุกตุ่มเลย
สลิดทั้งนั้นแหละ สลิดเป็นตัวโลงนั้นเลยเนี่ย
สลิด สลิดกับปลาหมอที่จะเจอเนี่ย สลิดกับปลาหมอ ตรงไปข้างๆ กระดุกกระดุกส่งเลย
เนี่ย ตัวนึงอะไร
เยอะ
ไม่ดีก็วิ่งไปปุ๊บไปเจอตะพาบปุ๊บจบนี่แหละสภาพ ถ้าหาทั่วบ่อ ไม่ได้หาทั่วบ่อ
จะหนีไปไหนจ๊ะ อันนี้ตัวน้อย ตัวน้อยก็ยังดี
ปากท่อเนี่ย ท้ายท่อเนี่ย
โอ้ สลิดตัวใหญ่
เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวรอเขา แบกรองน้ำ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสำรวจ หน่อไม้อึ๊บ ว่ามีหน่อไม้ ทีนี้จะขึ้นได้ไหม อึ๊บตกลงไปก็หานะครับอึ๊บ อึ๊บ นี่เราก็จะหน่อไม้เนาะ มีปลาสลิด ดังน้ำมันยังไม่ไอ้นี่เลย น้ำมันยังไม่ นี่ต้นไผ่ เดินอ้อมไป เราเดินอ้อมไปดูทางนู้น ทางนี้แบบว่า
ถ้ามันเอาตรงนี้เดี๋ยวว่า
20 ตัวก็คุ้มแล้ว คุ้มค่าแล้วที่โคน
มีต้นอะไรเนี่ย
7-8 ตัวโลอ่ะ20 ตัวอะไร
ชมพู่ปะไม่ใช่ มะพร้าวไม่มีลูก
300 300 ไม่ได้300
ไหนสภาพอ่ะ
ผ้ามันอยู่ในดิน
เจอง่ายๆ
ไม่ยากไม่เห็นมี
อยู่ในดินนะคุดบอกให้ไม้ไปกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตัวใหญ่ปะ
นี่ใหญ่
มันลึกแล้วทางนู้นเราไม่ให้มันลึกมากทางนู้นอ่ะมันไปบัวอยู่ มาทางนี้ มาทางปากท่อนี่
ขูดอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะเรียน ติดเครื่อง
อันนี้จะติดต่อใช่ไหม
ฮะ
ติดเครื่องต่อ
ติดต่อดูให้น้ำมันแห้งแล้ว
น้ำเหลือแค่บัวนั่นเอง
ก็แหวกให้น้ำมันออก
โหใครเตรียมแห่เตรียมตะข่ายมาเนี่ย
เช้าเดี๋ยวมาทอดก็ลงขาก็ยกเครื่องอะไรเนี่ย ยกเครื่องให้
อ๋อ
แหมันจะมาสู้ท่อได้ไง แหไม่ได้สู้ท่อมันไม่ลงมันไปค้าง
ที่เลนอย่างนี้เราไม่ได้ เออ ที่เลนอย่างนี้เราไม่ได้
ก็ผักมันเยอะ
โอ้ย ไป
แสดงว่าลึกมาก
หลุดแล้วมั้ง ตุ่มไม่ลึก มันฉลับแป๊บออกไปแล้ว ที่โคนอ่ะฉลับที่โคน
นู่นทิ้งข้างหลังตัวนะย้ายไปที่ตัวหลังนะ
ดิ้นเลยเห็นเลย
นั่นแหละแถวนั้นแหละแถวมือกันนะไปทางนู้นหน้าเดินหน้าไปหน่อย
เออ
แถวนั้นแหละ หวาน
หนี ไปแล้ว
หวานลึกๆสิ
อ๋อมือตัวมือโดนตัว
กดลึกกดที่พี่กดแรงๆดิโอ้โหกดที่ถึงที่แข่งมันรอดได้ เออ
ไม่ได้ ได้ไหม
เห็นกระยิกกระยิกอยู่ข้างหน้าในตัวมัน นั่นแหละแถวนั้นน่ะเออน่ะ
ไม่มีตัวนี่ว่า
หมดลึก เออนั่นแหละ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เอาเลยเอาลองนี่ปากท่อนี่เนี่ยปากท่อนี่เนี่ย
ท่อมันหมูในอ้วย
โอ้ปากท่อ
หมูในอ้วยหมูในอ้วย
ดึงน้ำให้มันยุบไง ดึงตรงนู้นเลยตรงกระโดงให้มันยุบลงมา
ฝ่ายกองเชียร์ เวียดนาม
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำเปล่าวะ เดี๋ยวไปช่วยน้ำ
จะไปดูเขา หูตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่อยู่
โอ้โห
ลึกใช่ไหม
ไม่ทัน
ฮะเทกระจาดลงไปไม่ต้องทั้งปลาทั้งคนไม่ต้องเอา
ทัน เออน้ำไม่ร้อน
ทำนี่โอ้โห ไอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อ้วน
หมูปลาหมอก็ตัวใหญ่มากอะ
โอ้โห อ้วนอ้วน
ปลาหมอก็ตัวใหญ่นะปลาหมอใหญ่มากอะ
ปลาหมอหน้านี้แม่ลอย
เหรอ
พี่ขาไปแล้วซื้อเบียร์เลย
ได้กลับแก้มแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
ไปเลย
หน้างานเลย
ลุงคิดยกไปเลย เดี๋ยวมันตายเขาต้องเอาไปใส่กระมังใส่น้ำปะ
น่าจะใส่อีกที
เออเดี๋ยวน้ำมาใส่ ออกจากหมออ้าวเด่น
ถ้าน้องตะเนียนน้อยนี่ก็คือเราฝังให้ดีอะถ้ามีตะภาพอะเดี๋ยวมันคาน คืนส่องให้ดีอะถ้ามีตัวนะ เดี๋ยวจะคานออก
แต่แววเลย รถซื้อแกงจะเป็น ผลงานการแสดงของลุงโด่ง
เออปลาธรรมชาติใหญ่ขนาดนี้ถือว่า
นะ
ถือว่านะ
เออ ถือว่าโอเค
มีไข่ด้วยนะ
เหรอ
เนื้อแน่นปึ๊ก